เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีแฟนๆจากการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมาทำทฤษฎีแล้วก็วิเคราะห์คำทำนายของเซอร์ไนท์อายนะครับที่เขาเนี่ยเคยทำนายเกี่ยวกับออไมไว้ว่าในอีก 6 ปีข้างหน้านะครับออไมเนี่ยจะต้องจบชีวิตลงจากการต่อสู้หรือก็คือตายนั่นแหละฮะเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมาลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่ามันเนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับและก็ต้องขอเตือนก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แล้วก็มโนของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับมันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมโอเคครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยก็เข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าครับโอเคไปกันเลยครับโดยก่อนอื่นนะครับเราเนี่ยก็จะมาทำความรู้จักกับอัตลักษณ์ของเซอร์ไนท์อายกันก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยมีอัตลักษณ์อะไรทำไมเขาเนี่ยถึงทำนายอนาคตของออไมได้เซอร์ไนท์อายนะครับเขาเนี่ยมีอัตลักษณ์คือรู้ก่อนหรือว่าทำนายอนาคตโดยการทำงานของอัตลักษณ์รู้ก่อนนะครับก็คือเมื่อเขาเนี่ยแตะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของคนที่เขาเนี่ยอยากจะดูอนาคตเขาเนี่ยก็จะสามารถใช้เวลา1ชั่วโมงนะครับมองดูอนาคตของคนคนนั้นเนี่ยได้ตลอดทั้งชีวิตเลยซึ่งภาพอนาคตที่เขาเห็นเนี่ยมันจะเป็นรูปถ่ายนะครับเป็นเฟรมๆเหมือนกับรูปถ่ายสมัยเก่าเลยดังนั้นนะครับเขาเนี่ยจะรู้แค่เป็นภาพมุมมองนะครับของคนคนนั้นเท่านั้นจะไม่สามารถรู้ไปถึงความคิดแล้วก็จิตใจของคนคนนั้นได้และแน่นอนนะครับว่าทุกอัตลักษณ์เนี่ยมันต้องมีจุดอ่อนใช่ไหมและจุดอ่อนของอัตลักษณ์รู้ก่อนเนี่ยก็คือเมื่อเขาเนี่ยใช้พลังไปแล้วเขาเนี่ยก็ต้องเว้นช่วงนะครับเป็นเวลา 24 ชั่วโมงถึงจะกลับมาใช้พลังได้อีกก็คือ1วันเนี่ยเขาจะสามารถดูอนาคตของคนได้เพียง1คนเท่านั้นนะครับก็เป็นจุดอ่อนจุดอ่อนเดียวนะครับสำหรับอัตลักษณ์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถแล้วก็จุดอ่อนจุดแข็งนะครับของอัตลักษณ์รู้ก่อนของเซอร์ไนท์อายต่อมานะครับเราก็จะมาดูเรื่องราว story ระหว่างออไมกับไนท์อายว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับถึงทำให้ไนท์อายเนี่ยต้องไปดูอนาคตของออไมก็ต้องขอเล่าย้อนนะครับกลับไปเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วก่อนที่ออไมเนี่ยจะได้เจอกับเดกุในตอนนั้นนะครับออไมเนี่ยเขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสมากๆจากการต่อสู้กับออลฟอวันซึ่งไนท์อายเนี่ยที่เป็น sidekick หรือว่าคู่หูของออไมในตอนนั้นนะครับด้วยความเป็นห่วงหรือว่าเขาเนี่ยเกิดลางสังหรณ์เขาเนี่ยก็เลยถือวิสาสะดูอนาคตของออไมและเขาเนี่ยก็ได้พบความจริงที่เขาเนี่ยไม่อยากจะรับรู้นะครับว่าถ้าเกิดออไมเนี่ยยังฝืนร่างกายตัวเองและทำงานเป็นฮีโร่ต่อไป ออลไมท์เนี่ยจะต้องเจอกับจุดจบนะครับก็คือความตายที่แสนจะทรมานที่ไม่อาจจะบรรยายเนี่ยมาเป็นคำพูดได้เลยและแน่นอนนะครับว่าคนที่มีจิตใจในการเป็นฮีโร่ที่สูงส่งอย่างออลไมท์แล้วเนี่ยเมื่อเขาได้รับรู้ความจริงนะครับเกี่ยวกับอนาคตของเขาเขาเนี่ยก็เลือกที่จะเดินหน้าทำงานเป็นฮีโร่แล้วก็สัญลักษณ์แห่งสันติภาพต่อไปนะครับโดยที่ไม่สนว่าอนาคตของตัวเองเนี่ยจะต้องพบเจอกับความตายที่แสนจะน่ากลัวแล้วก็ทุกข์ทรมานขนาดไหนเขาเนี่ยก็ยังคงเลือกที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพต่อไปเพื่ออยู่ให้ผู้คนภายในประเทศเนี่ยอุ่นใจนั่นเองนะครับผมและนี่นะครับก็จะเป็นจุดแตกหักระหว่างออลไมท์กับเซอร์ไนท์อายด้วยเพราะว่าในความคิดของไนท์อายเนี่ยคือเขาไม่อยากให้ออลไมท์ต้องพบเจอกับจุดจบแบบนั้นเพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่คลั่งไคล้แล้วก็เป็นแฟนตัวยงของออลไมท์เลยก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่อยากให้ออลไมท์นะครับต้องพบเจอกับจุดจบที่น่าสมเพชแบบนั้นส่วนในมุมมองของออลไมท์เนี่ยก็คือเขาเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยยอมสละตำแหน่งสัญลักษณ์แห่งสันติภาพไปผู้คนภายในประเทศเนี่ยก็ต้องอยู่กับความหวาดกลัวนะครับเพราะว่าขาดเสาหลักให้ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองนะครับผมโอเคครับและหลังจากที่เราเนี่ยฟัง story ระหว่างออลไมท์แล้วก็เซอร์ไนท์อายมาแบบคร่าวๆพอสมควรแล้วนะฮะต่อมานะครับเราก็จะมาเข้าสู่ช่วงเนื้อหาหลักก็คือการวิเคราะห์คำทำนายของไนท์อายว่ามันเนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งจากที่ผมเนี่ยดูนะครับการคาดเดาของไนท์อายเนี่ยตั้งแต่ที่เขาเนี่ยปรากฏตัวออกมานะครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันเนี่ยมีความผิดพลาดน้อยมากๆจะเรียกว่าเกือบจะเป็น 0% เลยก็ว่าได้นะฮะแต่ว่านะครับจะมีอยู่ครั้งเดียวที่เขาเนี่ยทำนายผิดพลาดก็คือการทำนายอนาคตของเดกุเพราะว่าในตอนนั้นนะครับตอนที่เขาเนี่ยต่อสู้กับจิสกิเขาเนี่ยก็ได้ทำการดูอนาคตของจิสกิไปด้วยนะครับระหว่างต่อสู้แล้วเขาเนี่ยก็ได้ไปเห็นภาพเดกุของเราเนี่ยโดนจิสกิฆ่าตายนะครับและจิสกิเนี่ยก็สามารถหลบหนีไปได้แต่ว่านะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยเดกุเนี่ยก็ไม่ตายนะครับและสามารถเอาชนะจิสกิได้ด้วยซึ่งนี่นะครับมันก็เลยเป็นปรากฏการณ์แรกที่เซอร์ไนท์อายเนี่ยคาดเดาผิดพลาดเพราะว่าเดกุของเราเนี่ยเป็นคนเข้ามาเปลี่ยนอนาคตนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกนั่นเองแต่ว่านะครับถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะเป็นการผิดพลาดแต่ว่ามันเนี่ยก็เป็นการผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับผมเนี่ยก็เลยจะขอมโนไปคนเดียวนะครับว่าคำทำนายของเซอร์ไนท์อายเนี่ยมันนะครับมีโอกาสผิดพลาดเพียงแค่ 0.001% นะฮะย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเพราะว่าเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่ามันเนี่ยมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับที่จะผิดพลาดแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละเนาะไม่น่าจะเกิน 1% นะครับซึ่งทีนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมาดูกรณีของออลไมโตะกันบ้างนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสโชคดีเหมือนกับเดกุหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับเราเนี่ยก็ต้องมาลองวิเคราะห์นะครับเหตุการณ์เฉียดตายของออไมก็คือเหตุการณ์ที่ออไมเนี่ยต่อสู้กับออฟอร์วันว่ามันเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันกับที่เซอร์ไนอายเนี่ยทำนายไว้หรือเปล่า ซึ่งก็อย่างที่รู้นะครับว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ออไมเนี่ยได้มอบพลังให้กับเดกุไปแล้ว ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยลองเรียบเรียงเหตุการณ์แล้วก็ช่วงเวลาดูดีๆนะครับมันเนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้ว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นของออไมเนี่ยมันนะครับอาจจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันกับที่เซอร์ไนอายเนี่ยทำนายไว้ก็เป็นได้ เพราะว่านะครับมันก็จะมีทั้งเหตุการณ์ที่ออไมเนี่ยเฉียดตาย แล้วก็เป็นการสละตำแหน่งสัญลักษณ์แห่งสันติภาพกับการใช้พลังวันฟออลเป็นครั้งสุดท้ายของออไมด้วยนะครับมันก็เลยประจวบเหมาะนะครับกับที่ไนอายเนี่ยทำนายไว้ว่า ถ้าเกิดออไมเนี่ยเลิกต่อสู้เขาเนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงความตายนะครับที่น่ากลัวนั้นได้ แต่ว่านะครับถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งทางอาจารย์ผู้เขียนเนี่ยเขาอาจจะหักมุมนะครับให้เราเนี่ยคิดว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เดียวกันกับที่เซอร์ไนอายเนี่ยทำนายเอาไว้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็จะดูแหม่งๆใช่ไหมที่เราเนี่ยได้ดูเหตุการณ์ต่อสู้ครั้งสุดท้ายของออไมก่อนที่ไนอายเนี่ยจะปรากฏตัว มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยออไมนะครับเขาเนี่ยอาจจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่ชะตาเนี่ยฟ้าลิขิตที่เขาเนี่ยไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ และคู่ต่อสู้คนนั้นนะครับที่ผมเนี่ยพูดถึงนะครับก็คือชิการากิโทมุระนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยจำกันได้นะครับมันเนี่ยจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับที่ออไมเนี่ยได้เข้าไปคุยกับ All for One นะครับในคุกทาทารอสซึ่งในตอนนั้นนะครับออไมเนี่ยเขาก็ได้บอกกับ All for One ไปว่า เขาเนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้ชิการากิตาย ตามความต้องการของ All for One เป็นอันขาด ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นนะครับว่าทำไมออไมเนี่ยเขาถึงไม่ยอมปล่อยให้ชิการากิตาย ก็คือชิการากิเนี่ยเขานะครับเป็นลูกชายของชิมุระโคทาโร่และชิมุระโคทาโร่เนี่ยเขานะครับก็เป็นลูกชายของคุณชิมุระนานะ และคุณชิมุระนานะเนี่ยก็อย่างที่เราเนี่ยรู้กันนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นอาจารย์ของออไมซึ่งก่อนที่คุณชิมุระนานะเนี่ยเธอนะครับจะตายไป เธอเนี่ยก็ได้ทำการทอดทิ้งครอบครัวนะครับจะเรียกว่าทอดทิ้งก็ไม่เชิงเนาะเรียกว่าตัดขาดความสัมพันธ์ เพื่อไม่ให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยต้องได้รับภัยอันตรายนะครับจาก All for One จะดีกว่า เพราะว่าคุณชิมุระนานะเนี่ยเธอนะครับก็เป็นถึงผู้สืบทอด One for All รุ่นที่ 7 เลย ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่ยอมตัดขาดความสัมพันธ์นะครับครอบครัวของเธอเนี่ยก็อาจจะตกเป็นเป้าเล็งของ All for One ก็ได้ และเรื่องราวเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่คุณชิมุระนานะกังวลไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในตอนนี้ชิการากิที่เป็นหลานชายเนี่ยเขาก็ตกเป็นเครื่องมือของ All for One เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคนอย่างออไมนะครับเมื่อเขาเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวแบบนี้แล้วเนี่ยมีหรอที่เขาเนี่ยจะยอมปล่อยให้ทายาทเพียงคนเดียวของอาจารย์ โดนคนที่ฆ่าย่าตัวเองหลอกใช้ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า All for One เนี่ยเขาก็มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะครับก็คือต้องการที่จะแย่งชิงพลัง One for All กลับมา และวิธีการที่จะแย่งชิงพลังกลับมาเนี่ยแบบให้ออไมเจ็บปวดที่สุดนะครับก็คือการที่ให้ออไมเนี่ยต้องต่อสู้นะครับกับชิการากิทายาทที่หลงเหลือเพียงหนึ่งเดียวของอาจารย์ตัวเอง มันก็จะเป็นอะไรที่เจ็บปวดแบบสุดๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าออไมเนี่ยโดนชิการากิฆ่าตายจริงๆ ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่า ยังไงมันก็ต้องมีสักวันนะครับที่ออไมเนี่ยต้องมาเจอกับชิการากิอย่างแน่นอน เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือออไมเนี่ยเขานะครับจะต้องเป็นคนไปบอกความจริงทั้งหมดให้กับชิการากิทราบ2นะครับก็คือออไมเนี่ยเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ชิการากิโดนฆ่าตายแน่นอน และ3นะครับออไมเนี่ยเขานะครับอาจจะเป็นคนเข้าไปหยุดชิการากิในศึกครั้งนี้ เพราะว่าเวลาของเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยมันก็ผ่านมาจากคำทำนายของไนอายนะครับได้ประมาณ6ปีกว่าได้แล้ว มันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ออไมเนี่ยเขานะครับจะเข้าไปหยุดชิการากิด้วยตัวเอง ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าให้ออไมไปสู้นะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่ผมเนี่ยหมายถึงนะครับก็คือออไมเนี่ยอาจจะเป็นคนเข้าไปเกลี้ยกล่อมชิการากิและบอกความจริงทั้งหมดเรื่องของคุณชิมุระนานะให้กับชิการากิทราบ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครเนี่ยเข้าไปหยุดชิการากิในตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าไม่ชิการากิเนี่ยโดนฮีโร่ฆ่าตาย ก็ชิการากินี่แหละครับที่จะฆ่าฮีโร่ทั้งหมดตาย ดังนั้นนะครับมันเนี่ยก็ต้องมีคนที่เข้าไปหยุดการอาละวาดของชิการากิในตอนนี้ และคนที่ผมเนี่ยคิดเอาไว้นะครับก็คือออลไมโตะนั่นเอง เพราะผมเชื่อว่าออไมเนี่ยเขานะครับคงไม่ยอมปล่อยให้ชิการากิฆ่าคนไปมากกว่านี้แน่นอน เขาเนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับเพื่อจะหยุดชิการากิเอาไว้ และความห่วงใยที่หวังดีของออไมนี่แหละครับที่จะเป็นจุดจบที่แสนจะเจ็บปวดของเขาที่เซอร์ไนท์อายเนี่ยได้ทำนายเอาไว้ล่วงหน้านั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับทฤษฎีการตายของออไมแล้วก็การวิเคราะห์คำทำนายของเซอร์ไนท์อายก็อย่าเอาไปคิดจริงจังมากนะครับ เพราะว่านี่มันก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทฤษฎีนี้คิดว่ามันเนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและส่วนใครเนี่ยอยากจะเสริมหรือว่ามีข้อมูลอะไรนะครับแบบว่าเพิ่มเติมในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นกันนะครับและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดหรือผมเนี่ยพูดผิดไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ